เมื่อกี้แอบถามน้องรุดอยู่นะว่าได้ดูคอมเมนต์บ้างไหม น้องรุดบอกแอบเห็นแวบๆแวบๆอยู่ว่าของแพง
ใช่ครับ
รู้สึกยังไงเห็นคอมเมนต์อย่างนี้รู้สึกยังไงน้องรุด
ก็ ไม่รู้จะพูดยังไงเพราะว่าข้าวของที่นี่ก็แพงครับ
ใช่ไหมเราใช้วัตถุดิบแบบเกรด
ลูกค้าใช่ครับ
A
ใช่ครับ
วัตถุดิบอย่างดีนะ นี่ได้ยินจากปากแล้ว
ลูกค้าระบุเลือกใส่ได้ครับ
น้องรุดบอกก็ ใช้ของดีอะเนาะจะทำยังไงเนี่ยให้ดูของเขา
ใช่ครับ ของดีของสดครับ
ของดีของสดแน่นอน
ปูม้า
อย่างปูม้านี่ก็บอกให้เลยว่าโลประมาณ 300 ได้แล้วเท่าไหร่หนู
เป็นกุ้งสดนะ ใส่ปลาร้าไหมครับ
ปูม้าโลเท่าไหร่นะ
ปูม้า380
300หนุ่มเมืองชล Channel YouTube สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่หาดดงตาลสัตหีบนี่ข้างหลังเป็นทะเลนี่โหทุกคนดูน่าจะเป็นร้านใครเป็นไปไม่ได้ก็ต้องเป็นร้าน สองหนุ่มทหารเรือนี่ตอนนี้ยำไม่หยุดแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปทักทายน้องในร้านกันเดี๋ยวตามพี่หนุ่มเข้าไปเลยนะครับนี่เดี๋ยวเรามาดูวัตถุมาดูเมนูกันนะครับ นี่ครับเป็นเมนูทางร้าน นะตามด้วยวัตถุดิบนี่วันนี้ โอ้โหวันนี้มาแบบจัดเต็มจัดเต็มฝนไม่มี นี่ เดี๋ยวพี่หนุ่มจะให้ดูนะ ที่ดราม่ากันของแพงของแพงเดี๋ยวขอโทษอนุญาตหยิบในมือร้านแล้ว ดูกุ้งก็สิดูกุ้งก็สิ ใหญ่แค่ไหนไปบอกของเขาแพง นี่ดูดูดู
ยำไหมครับ
นี่เขาไม่ใช้แบบธรรมดาดูกุ้งแต่ละตัว นะ
ลูกค้าเลือกใส่ได้นะครับ
ไม่เอาดูกันเฉยๆไม่ดราม่าไม่น่ารักนะครับนี่ให้ดูปูม้าตัวใหญ่มาก นี่ใหญ่ๆเลยนี่โอเคเดี๋ยวเราไปทักทาย น้องนัทน้องรุตน้องนัทสวัสดีครับน้องรุตสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่หนุ่มสวัสดีครับ
นี่อันนี้ยำอะไรอยู่เอ่ย
รวมทะเลครับ
รวมทะเลนี่ให้ดู
กรอบอะไร
รวมทะเลปลาร้าครับ
กรอบ
ครึ่งกระมังเข้าไปแล้ว
มีกลัวฝนตก
ลูกค้าเลือกใส่ได้นะครับ
เลือกใส่ได้เลยครับข้าวโพดกุ้งสดนะครับ
นี่รวมทะเลปลาร้าครับ
นี่ ให้ดูถุง
ใส่ปลาร้าด้วยไหมครับ
มันไม่ใช่ถุงแล้วมันเป็นกระสอบแล้ว ถุงใหญ่สักขนาดนี้เบอร์อะไรนะ8คูณ10
8 คูณ 12
9 คูณ14
ใช่ไหม 9คูณ14รุ่นน่ะ ใครก็ใช้การถุงแบบนี้เขาเรียกว่าเป็นกระสอบแล้ว
ครับ
นี่โอ้โหใหญ่มาก
ต่อไป
แล้วเอายำไข่เยี่ยวม้าอีกอย่างไข่เยี่ยวม้าด้วย
นี่เดี๋ยวเราไปด้านข้างเดี๋ยวไปข้างเกะกะลูกค้านะ
เอาเผ็ดกลางแหละ
<coughs>
เผ็ดกลางเรื่องเผ็ดน้อย
ต่อไปรวม
อันนี้เป็นยำอะไรเอ่ย
ทะเลไม่ปลาร้าครับ
ได้ครับเด็กหนึ่ง
รวมทะเลไม่ปลาร้า
เผ็ดกลางพอค่ะ
นะ นี่
มีคิวไหมถ้ามีจะได้เดินถ้าไม่มีเราได้รอ
ลูกค้าระบุใส่ได้นะครับ
คิวหนึ่ง อ๋อนั่นเหรอ ไม่ปลาร้าทั้งสองเลยนะครับ
ใช่ครับ
ใส่มาไม่เป็นไร
เมื่อกี้แอบถามน้องรุดอยู่นะว่าได้ดูคอมเมนต์บ้างไหม น้องรุดบอกแอบเห็นแวบๆแวบๆอยู่ว่าของแพง
ใช่ครับ
รู้สึกยังไงเห็นคอมเมนต์อย่างนี้รู้สึกไงน้องรุด
ก็ ไม่รู้จะพูดยังไงเพราะว่าข้าวของที่นี่ก็แพงครับ
ใช่ไหมเราใช้
ลูกค้าใช่ครับ
วัตถุดิบแพง
วัตถุดิบแบบเกรด A
ใช่ครับ
วัตถุดิบอย่างดีนะ นี่ได้ยินจากปากแล้ว
ลูกค้าระบุเลือกใส่ได้ครับ
น้องรุดบอกก็ ใช้ของดีอะเนาะจะทำยังไงเนี่ยให้ดูของเขา
ใช่ครับ ของดีของสดครับ
ของดีของสดแน่นอน
ปูม้า
อย่างปูม้านี่ก็บอกให้เลยว่าโลประมาณ 300 ได้แล้วเท่าไหร่หนู
เป็นกุ้งสดนะ ใส่ปลาร้าไหมครับ
ปูม้าโลเท่าไหร่นะ
ปูม้า380
380เห็นไหม นี่แบบสดๆเลย วัตถุดิบเขาจะสดมากที่นี่นะครับ นะ
ปลาร้านะ
แล้วรสชาติยำก็แซ่บมาก
เผ็ดกลางนะครับ
นี่ของสดโดนกับน้ำยำเข้าไป แซ่บๆแบบนี้ อดใจไหวได้ไง นะอย่างที่บอก
อันนี้ลูก
คนกินไม่ติ
ใช่ครับเขา
<laughs> คนติไม่ได้กิน
ใช่ครับยำไหมครับ
ต้องลองมาดูครับ
ต้องลองมาดูนะ
ใช่ครับ หมด
นี่ได้ยินจากปากของสองหนุ่มทหารเรือเข้าไปแล้วนะต้องลองมาดูกันชัดๆนะ นี่ แต่รับประกันได้เลยว่าสดมากร้านนี้
อ๋อ ได้
ได้ครับรับไปดีครับ
หั่นไปเลย อ๋อเป็นฝักครับ
ลูกค้าเลือกใส่ได้นะครับ ปูม้ากุ้งสดไหมปลาร้าเผ็ดลูกค้าเอาเผ็ดไหมครับฮะ
กุ้งอันนี้อะไรชุด
มา
กุ้งสุกไม่ปลาร้า
เดี๋ยวถาม FC ที่นั่งชมทางบ้านตอนนี้นะ
กุ้งสุกไม่ปลาร้าครับ
ใครที่เคยมาทานแล้วนะช่วยคอมเมนต์หน่อยว่าแพงหรือไม่แพงนะเอากันในคลิปนี้เลย
ลูกค้าเลือกใส่ได้นะครับ
นะ ต้องถามคนที่เคยมากินนะแล้วก็มี FC หลายๆท่านที่ตามมากินแล้วนะครับ นะช่วยกันคอมเมนต์ในคลิปนี้หน่อยนะครับ
เลือกใส่ได้นะครับ
อย่างวันนี้ก็มี FC ตามมาจากกรุงเทพนู่นนั่งกินอยู่มุมนู้นนู่น
วันนี้ไม่มีหมูกรอบครับลูกค้า
FC หนุ่มเมืองชลมา แต่ยังไม่ทันได้เจอกันนะพี่หนุ่มเพิ่งมา <laughs> วันนี้พี่หนุ่มมาสาย
ลูกค้าเลือกใส่ได้นะครับ
นี่
กุ้งสดโอ้กุ้งสุกไม่ปลาร้าครับ
กุ้งสุกไม่ปลาร้า นี่ บางคนบอกยำกุ้งสุกแพง มันจะไม่แพงได้ยังไงบอกให้ 2-3 ตัว 4-5 ตัว
ใช่ครับ
มันก็ต้องให้แค่นี้แหละครับเพราะว่ามันไซส์ใหญ่มาก
ใช่ครับ
นะ ถ้าจะ drop เป็นกุ้งเล็กลงมามันก็ไม่ใช่เนาะ
ใช่ครับ
เราใช้ของใหญ่มาตลอดนะน้องรุ้นเนาะ
ใช่ครับ
ไม่เผ็ดนะครับ
ปกติใหญ่กว่านี้อีกครับลูกค้า
ปูม้ากุ้งสดนะครับ
ฮะ
ปกติใหญ่กว่านี้อีกครับ
ปกติใหญ่กว่านี้อีก
แล้วแต่วันครับลูกค้า
ของลูกค้ายำรวมทะเล
แล้วแต่วันนะครับ
ได้ครับ
ครับลูกค้า
แต่ไซส์ก็จะไม่เล็กนะที่นี่จะไม่ใช่ของเล็กนะ
อ๋อมีครับ
นี่ดูจาก
ได้ครับใส่น้ำปลาร้าไหมครับ
นี่ลูกค้ามาทาน
ได้ครับ
250ครับกุ้งสดเลยนะครับ
กุ้งสุกหมูยอของลูกค้า150 บาทครับใช่ครับ
ปลาร้าเนาะ
ใส่น้ำปลาร้านะครับลูกค้า
นี่
ลูกค้ารับจานด้วย
ส่วนมากคนมาทานนะจะบอกว่าไม่แพงเลยได้เยอะมาก
ได้ครับ
ไข่เยี่ยวม้าไม่ปลาร้า
ไข่เยี่ยวม้าไม่ปลาร้าครับ
อันนี้เป็นไข่เยี่ยวม้าไม่ปลาร้า ไข่เยี่ยวม้าก็จะ80 บาท
ใช่ครับ
แต่ให้กันถึง3ลูกนะ
ใช่ครับ
ปกติพี่หนุ่มเห็นร้านอื่นให้แค่2ลูก70 บาทนี่3ลูก80 บาท
ลูกค้าเลือกใส่ได้นะครับ
รวมทะเลไหมครับได้แล้วครับ รับจานด้วยไหมครับ
ใส่น้ำปลาร้าไหมครับได้ครับ
แต่รับรองว่าที่นี่สดสะอาดแน่นอน
ได้ครับ ไข่เยี่ยวม้ากุ้งสุกปลาร้า ของลูกค้าปลาร้าไม่เผ็ดมากใช่ไหมครับได้ครับ
250 ครับ
นี่เป็นยำไข่เยี่ยวมา80 บาท
50ครับผม
ขอบคุณนะครับ
ไข่เยี่ยวม้ากุ้ง
ปลาร้า
นี่
ยำไหมครับ ลูกค้าเลือกใส่ได้นะครับ
ตอนนี้กลับมาขายปกติแล้ว
ใช่ครับ
ยังไม่มีแผนวันหยุดนะ
ใช่ครับยังไม่มีครับ เพราะ อันเดือนหน้า น่าจะเดือนหน้า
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 ได้ครับ
แต่เดือนนี้ทั้งเดือนมากินกันได้เลย
ได้ครับได้ครับ
ศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับอยู่หน้าการไฟฟ้าสัตหีบนะ
ปลาร้า
ได้
เอาเผ็ดกลาง
ยังมี FC ใหม่ๆที่เข้ามาคอมเมนต์ถามอยู่นะว่าร้านอยู่ที่ไหนนะอยู่สัตหีบเลยนะครับอยู่หน้าการไฟฟ้านะ
ครับ
ก็
Google Map มาที่หาดดงตาลสัตหีบได้เลยนะครับ
แบบ พอทนได้อย่างเงี้ยครับ
พอได้ครับเผ็ดกลาง
จะไปเผ็ดไทยๆ
ร้านอยู่ตรงข้ามการไฟฟ้าเลย
ของลูกค้าอีก
ปูม้ากุ้ง
4 คิวนะครับ
ต้องคิวต่อไป
ปูม้ากุ้งสุกไม่ปลาร้า
นี่ตอนนี้คิวเริ่มยาวแล้ว
กุ้งสดกุ้งสดหรือกุ้งสุก
ปูม้ากุ้งสดไม่ปลาร้า
ปูม้ากุ้งสดไม่ปลาร้าครับ
เปลือกไข่ออก เปลือกไข่เยี่ยวม้าเปลือกไข่ โอเค
นะ
ลูกค้าระบุได้นะครับ
ร้านนี้แซ่บแบบไม่ต้องพึ่งผงชูรสเลย มี FC บางท่านคอมเมนต์มาว่าผงชูรสอยู่ในน้ำปลาร้าหรือเปล่าน้ำปลาร้าได้ต้มใส่ผงชูรสไหม
ไม่ได้ใส่ครับลูกค้า
ไม่ได้ใส่เนาะที่นี่คือ จะไม่มีผงชูรสเลยใช่ไหม
ใช่ครับไม่ได้ใส่ชูรสครับ
อันนี้
ปลาร้าต้มก็ไม่มีชูรส
ปูม้าไม่ปลาร้าไอ้ปูม้ากุ้งสุกไอ้กุ้งสดไม่ปลาร้านะครับ
ใช่ครับ
ได้ครับ
นี่ให้ดูความสด
อันนี้ปูม้ากุ้งสดไม่ปลาร้าครับ
แบบนี้เท่าไหร่เอ่ย
150 บาทครับ
เนี่ย 150 แพงตรงไหน
ลูกค้าเพิ่มหอยแครงด้วย
ฮะ
ลูกค้าเพิ่มหอยแครงด้วย
อันนี้เหรอ โอเค
เพิ่มหอยแครงด้วยก็เป็น 200 น่ะบวกแค่50
ใช่ครับ
บาทของทะเล
รับอะไรดีครับ
ก็ราคาปกตินะทุกคน
รับช้อนกี่คู่ครับ
นี่
ได้ครับ
ขอข้าวโพดให้น้องหน่อย อันนี้พี่หนุ่มให้เลยไม่ต้องซื้ออ่ะให้เลย เอาเลยครับ
เอาใส่ถุงไหมครับลูกค้าเดี๋ยวเอาน้องจะ
150 ครับ
นี่แท้เลยจะได้ไม่ดื้อ
กินเลย
นี่พี่หนุ่มหยิบให้เลย นี่ ไม่รู้น้องรุ้ให้ไม่ให้ไม่รู้พี่หนุ่มเอาให้แล้ว
<laughs>
ขอบคุณครับ
โอ้นี่200 บาท
รับจานใช่ไหมครับ ได้
ได้ครับ
นี่เขาไม่เรียกว่าถุงแล้วแบบนี้ดูดูดู <laughs> มันคือกระสอบ
ต่อไป
ต่อไปปูม้ากุ้งสดปลาร้า
อ๋อกุ้งสดปลาเนาะ
นะปูม้าก็ยังขายดีเหมือนเดิมใช่ไหมน้องรุต
ใช่ครับใช่ครับอันนี้ปูม้ากุ้งสด ปูม้ากุ้งสดปลาร้าครับ
ปูม้ากุ้งสดปลาร้า150 บาท
ใช่ครับ ลูกค้าเลือกใส่ได้นะครับ
น้องรุตบอกแถมถุงให้ด้วย
<laughs>
<laughs> แถมกระสอบให้ด้วย
อันนี้ต้องรัดบวมๆเพราะว่าเดี๋ยวปูม้ามันทิ่มเอาครับ
นี่ ใช่ไหม
ทิ่มถุงรั่วครับ
อ๋อเป็นทีมถุงแตก
ต้องรัดบวมๆใช่ครับ ได้ราคา200 บาท
นี่
ลูกค้าเลือกใส่ได้ครับ
เอาไหมล่ะ ยำหมูยอใช่ไหม เอายำหมูยอครับ
หมูยอใส่น้ำปลาร้าไหมครับ
เอาเผ็ดกลางนะครับ
เผ็ดกลาง
ได้ครับ
เอากุ้งเอาไหม
ใส่กุ้งด้วยนะครับ
เลือกใส่ได้ครับ ของลูกค้ายำ ปูกุ้งสดปูกุ้งสดปลาร้า
บอกให้เลยว่าคุณมาที่นี่นะ
กำลังยำเลยครับ
ไม่ได้แค่ความแซ่บอย่างเดียวนะ
รับจานด้วยไหมครับ ได้ครับ
ได้มาดูความหล่อของพ่อค้าอีกนะ
ของผม ลูกค้า150ครับ
นี่
หมูยอไข่แดง100 บาทครับ ได้
สั่งได้เลยนะครับ
อันนี้มีไข่แดงด้วยนะกุ้งสุก
เราต้องหลบมาอยู่ด้านข้างนะ
กุ้งสุกหมูยอไข่แดง ใช่
เพราะหน้าร้านลูกค้าเยอะมาก
ขอบคุณครับ
นี่
ต่อไปกุ้งสุกหมูยอไข่แดงปลาร้า
โอเค กุ้งสุกหมูยอไข่แดงปลาร้าครับ
ต่อด้วยยำ แบบนี้เท่าไหร่อ่ะ
150 บาทครับ
150 บาทเองนี่ หมูยอไข่แดง กุ้งสุก
ใช่ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
นี่ใครอยากรู้อะไรเม้นมาถามเลยเดี๋ยวพี่หนุ่มถามให้หมด
ยำปูม้าครับ ปูม้า
ปูม้าใส่ปลาร้าไหมครับ
ใส่
ได้ครับ
เอาเผ็ดกลางนะครับ กลางครับ
ได้ครับ
นะหิวข้าวมีกะเพรากล่องทางนู้นนะน่ากินมากเลยกะเพราตรงนั้น
ดูสีน้ำยำสิ นั่นมาอยู่ใต้ลมนะ
อือหือ
กินปลาร้าโดนกับมะนาวเข้าไป น้ำลายไหลตามเลย เนี่ยแหละพี่หนุ่มไม่อยากถ่ายยำเพราะอย่างเงี้ยแหละ
อือหือ
เป็นอะไรที่ยั่วมากนะ
ต่อไป
ไข่เยี่ยวม้ากุ้งสุกปลาร้า
นี่ ต่อกันไปยาวๆเลยวันนี้
ไข่เยี่ยวม้ากุ้งสุกปลาร้าครับ
ไข่เยี่ยวม้ากุ้งสุกปลาร้า น้องๆก็จะขายทุกศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับเพราะว่าวันธรรมดารับราชการทหารนะ ตอนนี้ยศจ่าเอกเข้าไปแล้ว
ยังไม่มาลูกค้าสั่งอะไรไหมครับ สั่งได้เลยครับ
สั่งได้เลยครับ
ได้ครับ
ยอปลาร้าไหมครับ ได้ครับ
ได้ครับ
ของลูกค้าอีก4คิวนะครับ ไข่ ใช่ครับ แต่ว่าวันนี้ไม่มีครับ
พี่หนุ่มนะได้กิน น้ำปลาร้านะชื่นใจนะแต่ได้กินยำไข่เยี่ยวม้าเมื่อไหร่นะ เป็นอะไรที่ไม่ชอบมาก
ยำรวม
<chuckles> มันเป็นแปลงๆ
วันนี้ไม่มีหมูกรอบครับ
พี่หนุ่มไม่กินนะไข่เยี่ยวม้า
หมูกรอบใช่ครับ
ไม่เคยลงกระเพาะพี่หนุ่มเลยนะ
<chuckles>
ลูกค้าเลือกใส่ได้นะ
ลูกค้าเลือกใส่ได้ครับ
ยำรวมธรรมดานะครับ ใส่ปลาร้าด้วยไหมครับ ได้ครับ ลูกค้าเอาเผ็ดกลางนะครับ ได้
ต่อไป มาต่อไป
ต่อไปหมูยอไข่แดงไม่ปลาร้า
นี่